สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีผู้ที่กำลังติดตามรับชมคลิปค่ะ พ้อกันคือเก่าค่ะ ในช่องแซ่บหลายสไตล์สาวแหม่ม มื้อนี้นะคะ มาทักทายพี่น้องกับบรรยากาศแบบฝนตกพี่น้องค่ะ ตอนนี้ฝนกำลังตกรินอยู่เด้อพี่น้องค่ะ มื้อนี้นะคะ สิพาพี่น้องมากินหมกหม้อหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นพี่น้องเบิ่งนี่ หมูสามชั้นแบบตอนใหญ่ๆ แบบใหญ่ๆ มันๆ หอมๆ เลยค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็สิมีหอยลวกนำเด้อค่ะเด้อนี่ กับแกล้มหอยลวก ผักของเฮานะคะ ก็สิมีผักสะแงะเนาะค่ะเนาะ อันนี้จะเป็นมะเขือเปราะนะคะ แล้วก็แตงกวาค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้กินกับข้าวเหนียวนะคะเนาะ มาเด้อค่ะเด้อพี่น้องคะ มากินข้าวท่ามกลางบรรยากาศฝนตก ท่ามบรรยากาศประมาณช่วงแลงๆ นะคะเนาะ ตอนแลง 5 โมงแล้วล่ะค่ะพี่น้องคะ มาค่ะ บัดนี้จวดเลยเฮา เด็กน้อยไปไสหมดก็บ่จัก <laughs> นำหาบ่เห็นค่ะ ฝนตก พากันไปเล่น มื้อนี้ก็เลยมาลุยเดี่ยวค่ะ ใส่เลย คำใหญ่ๆ หอมห่วยๆ พี่น้อง ยังฮ้อนอยู่ค่ะ อาจจะมีเสียงฝนด้วยนะคะ ฝนตก แซ่บ เมนูบ้านๆ หมกหม้อนะคะเนาะ สำหรับคนที่บ่มีใบตองนี่สามารถหมกแบบนี้ได้นะคะเด้อ แซ่บคือกัน คำใหญ่ๆ อร่อย มื้อนี้บ่ได้ตำแจ่วมาค่ะ นั่งท่าฝนเซาตก มันบ่เซาค่ะพี่น้อง ก็เลยกินเลย ถ้าย้านมันมืด เดี๋ยวแสงมันสิมืดเนาะค่ะเนาะ มักกินค่ะ หมกหม้อมันหอม แซ่บ หนูว่าหนูมักส่วนตัวนะ หนูมักแบบหมกแบบนี้มากกว่าหมกใส่ใบตองนะคะเนาะ หนูว่ามันมีความหอมกว่า ส่วนตัวหนูเด้ บางคนก็อาจจะมักแบบหมกเป็นห่อ ใส่ใบตองนะ อันนี้ก็แซ่บคือกัน มีมะระขี้นกนำค่ะ หน่วยแบบตะมุตะมิมาก ได้มานิดนึง กินอันนี้ก็แล้วแลงเลยค่ะ หอมดีคัก ใส่ผักอีตู่ ผักสะแงพี่น้องเอ้ย ผักสะแงอีก สุดยอดความแซ่บ หมูสามชั้นแบบชิ้นจุกๆ เลยพี่น้องเบิ่ง ไงครับ หมูสไลด์เนาะค่ะเนาะ สามชั้นสไลด์ แซ่บ แซ่บปากเจ้าของ แซ่บแฮง เบิ่งพี่น้อง หมูสามชั้นแบบใหญ่แฮง จุกๆ ฉ่ำๆ เลยค่ะพี่น้อง เด็กน้อยจักเหี่ยไปไสพี่น้อง ฝนตกมันไปนำบ่ได้ ไปตามบ่ได้ค่ะพี่น้อง หอยขม นี่ไง เอาไปกินกับตำบักหุ่งนะคะ แล้วคือแซ่บ นี่ค่ะ เมนูเจริญอาหารอีกคือเก่า กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ สุดยอดพี่น้องเอ้ย ฝนตกยามแลง มื้อไปดำนา รส แซ่บ คำใหญ่ๆ ค่ะ อิ่มแล้วค่ะ บัดนี้พี่น้อง กินเข้าไปบักหลายนะคะเนาะ แล้วแลงเลย หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้น หมกหม้อนะคะเนาะ กินกับหอยขมแซ่บๆ ค่ะพี่น้องค่ะ ตัวใหญ่ๆ แล้วก็แกล้มกับผักสะแงะนึงพี่น้องค่ะ มะเขือเปราะ มะระขี้นก แซ่บคักค่ะพี่น้องค่ะ นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวสิขอปิดคลิปส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ ก่อนสิปิดคลิปก็ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ จากหนูนะคะ เดี๋ยวหนูสิสรรหานะคะ คลิปดีๆ คลิปที่แบบว่ากินแนวกินแซ่บๆ นะคะเนาะ มาฝากมาต้อนพี่น้องอีกคือเก่านะคะเนาะ มื้อนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะคะเนาะ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณค่ะ